สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะ วันนี้พี่วีออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆ พี่วีขอบคุณต่อหน้าตรงนี้เลยว่าขอบคุณทุกคนที่กด ติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิปของพี่วี เพราะนั่นคือหลายๆคน จะได้เห็นคลิปคลิปนี้และได้เปลี่ยนชีวิตไปด้วยกัน และอีกอย่างหนึ่งขอบคุณพี่คนหนึ่งคนนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆที่พี่บอกว่าเคยติดตาม คลิปการทำสมาธิของดร.โจ คือติดตามดร.โจ รู้จักดร.โจ พี่วีอยากให้คนไทยได้รู้จักดร.โจ ทุกคน ตามหาคนที่ ทำ YouTube หรือหาความรู้ที่ มีคน แนะนำและการทำสมาธิ อย่างของพี่วีเนี่ย 100% เลย คือทำสมาธิแบบดร.โจ ทุกคนรู้ไหมทำไมถึงสนับสนุนผู้ชายคนนี้ พี่วีจะเล่าให้ฟัง และอีกอย่างหนึ่ง พี่วีเองเป็นคนที่รักการทำสมาธิมากๆ คือมันมีความสุข ทั้งแบบเริ่มต้นตั้งแต่การทำบุญในประเทศไทย แต่การทำบุญในประเทศไทย มันก็มีความสุข แต่เราไม่รู้จักวิธีที่จะมาตั้งทำให้จิตของเรามีความสุขแบบนี้ แต่พอเราได้มารู้จักดร.โจ ได้รู้จักได้เรียนรู้ได้ฝึกฝนกับ ศาสตร์ของการทำสมาธิ มันมีความรู้สึกมีความสุขมากและสุขภาพดีมากๆ ก่อนอื่นบอกเลยว่านี่คือการทำสมาธิที่ไม่อิงกับหลายศาสนา คุณจะอายุเท่าไหร่ คุณจะอยู่ที่ไหน คุณ จะมีอาชีพอะไร และอีกอย่างหนึ่งคุณจะป่วยมากป่วยน้อยหรือมีสุขภาพยังไง แต่ถ้าเกิดคุณเจอการทำสมาธิแบบดร.โจ คุณจะมีชีวิตที่คุณปรารถนา บอกเลยค่ะ ยิ่งคุณได้เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล และทำสมาธิแบบดร.โจ ซึ่งพี่วีเองเอาทั้งการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล และเรื่องพลังงานและการทำสมาธิแบบดร.โจ มารวมกันเป็นตัวพี่วี เพราะพี่วีเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ มีความสนใจสิ่งเหล่านี้ มันไม่ได้ทำให้คุณต้องออกจากศาสนาพุทธ มันไม่ได้ทำให้คุณไปเจอศาสนาใดศาสนาหนึ่ง แต่มันทำให้คุณมีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่คุณสามารถใช้จินตนาการของคุณได้ในแบบที่คุณตั้งไว้ ฉะนั้นถึงบอกว่าทำไมถึงอยากให้คนไทยได้รู้จักดร.โจเยอะๆ พี่วีบอกตรงๆว่าเคยรู้จักดร.โจนานแล้วแต่ไม่เคยสนใจแต่วันหนึ่งได้เข้าไปดูคลิปของหนังสือเสียงของ Book for Life ซึ่งเขาแปลภาษา ซื้อภาษาอังกฤษมันเป็นภาษาไทยและทำให้คนเนี่ยเข้าใจเขาแปลภาษา Book for Life ทุกคนเข้าไปดูเลยนะมีเยอะมาก ที่เขาเอามาแปลดร.โจไม่ว่าจะเป็นบทสัมภาษณ์ของช่องอื่นๆซึ่ง ช่องอื่นๆเหล่านั้นพี่วีได้ฟัง original บางครั้งพี่วีเองต้องมาฟังของ Book for Life เพราะเขาจะ แปลเป็นภาษาไทยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ จะทำให้คุณรู้จักดร.โจมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อคุณได้เข้าใจได้รู้ว่าดร.โจคือใคร เดี๋ยวพี่วีจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งว่าเขาคือใครจะบอกให้ละเอียดแล้วคุณไปตามหา โดยเฉพาะใน Book for Life พี่วีไม่ได้อะไรจาก Book for Life แต่บอกจริงๆว่ารู้จักและ ฝึกฝนจากการที่ได้รู้และดูใน Book for Life ในหนังสือเสียงที่เขาอ่านแปลสัมภาษณ์เพราะอะไรถึงอยากให้ทุกคนได้ไปรู้จักดร.โจเพราะหนึ่ง ดร.โจเอาการทำสมาธิแบบพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า เขารู้ว่าการทำสมาธิมันดีและมันดีอย่างไรเขาฝึกฝนเองจากที่โดนอุบัติเหตุ เขาโดนอุบัติเหตุกระดูก สันหลังหัก ทุกคน คนที่กระดูกสันหลังหักแล้วฟื้นฟูตัวเองจากการทำสมาธิของพระพุทธเจ้า และทำให้ตัวเองมีสุขภาพดี และที่สำคัญคือได้ออกมาบอกและแบ่งปันคนว่าทำแบบนี้นะการทำสมาธิแบบนี้มันคือสิ่งที่ดีที่สุด คนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นล้าน ได้เรียนรู้ทำแบบเดียวกันและก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นคนที่ป่วยมากๆนั่งรถวีลแชร์ถ้าคุณไปฟังในหนังสือเสียง Book for Life คุณจะเห็นว่าประสบการณ์ที่คนอื่นมาเล่าเรื่องของดร.โจ จะมีเยอะหรือมีมากมีน้อยแล้วแต่ว่าคุณเนี่ยไปตามหาเพื่ออะไรถึงอยากให้ตามหาเพื่อมาตอกย้ำตัวเองว่าการทำสมาธิมันทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆเมื่อคุณรู้ว่าอ๋อการทำสมาธิแบบเนี้ยมันสามารถทำให้เราเปลี่ยนชีวิตได้ทีนี้ รายละเอียดวิธีที่พี่วีได้ออกมาแบ่งปัน แน่นอนค่ะ ทุกๆคลิปมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ แต่ทุกๆคลิปคือประสบการณ์ที่พี่วีทำและมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ ดร.โจทำสมาธิเรียนแบบพระพุทธเจ้า จากผู้ชายที่ จากกษัตริย์คนหนึ่งสามารถตามหาจุดที่จะหยุดความทุกข์ได้ นี่คือพระพุทธเจ้า และอีกผู้ชายคนหนึ่งซึ่งโดนอุบัติเหตุจนทุกคนบอกว่าไม่สามารถเดินได้ ฝึกการทำสมาธิและปรับเปลี่ยนเอาเคล็ดลับของตัวเอง มาทำให้ตัวเองมีความสุขและสุขภาพดี สอนคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคน ก็คือดร.โจ และคุณรู้ไหมว่า คนหลายๆคนที่ได้รู้จัก การทำสมาธิแบบ ดร.โจ เขาประสบความสำเร็จจริงๆ หนึ่งในนั้นก็คือพี่วีแหละ พี่วีบอกตรงๆว่าตัวเองได้ผลลัพธ์นี้จากดร.โจ จากการทำสมาธิ ยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณรู้หลายคนแน่นอนค่ะ รู้ว่าการทำสมาธิมันเป็นเรื่องดี แต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะเอาการทำสมาธิเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้ยังไง คุณคงจะมองเห็นแค่ว่าทำให้เรามีความสุข ทำให้ ปลดทุกข์หรืออะไรตามแบบของที่เราได้เรียนรู้มาเกี่ยวกับพุทธศาสนาของเรา เพราะเราเป็นคนพุทธเรารู้แบบนั้น ทำให้เรามีสติ ทำให้เราคิดอะไรปราดเปรื่อง แต่ ในแบบของดร.โจก็คือ เขาเอาแบบวิทยาศาสตร์มารวมกัน เอาแบบวิทยาศาสตร์ เพราะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยในสมองของเราเนี่ยมันมีอะไรมั่งในหัวของเรา เรารู้ว่ามีสมอง มีเยื่อของสมอง แต่เราไม่รู้วิธีที่จะทำให้การทำสมาธิจะทำให้พลังงานในสมองของเราเป็นพลังงาน จะทำให้ สมองของเราเนี่ยสามารถดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาได้ ซึ่งเอาสูตรของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเนี่ยมารวมกัน ซึ่งพี่วีเองได้เรียนทั้งกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล และก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับพลังงาน และได้มารู้ล่าสุดก็คือการทำสมาธิวิทยาศาสตร์ และมันมีความสุขและมันทำแล้วสุขภาพดีมีความสุขจุด สิ่งที่เราไม่เคยคิดสิ่งที่เราปรารถนา มันทยอยเข้ามา มันทยอยเข้ามา และเชื่อว่า ทุกๆครั้งยิ่งโดยเฉพาะในคลิปที่พี่วีเขียนว่า แฮชแท็ก สมาธิเปลี่ยนชีวิตได้จริง ตั้งแต่เริ่มนั้นทุกคนไปตามหาว่าประสบการณ์ที่พี่วีทำมันเป็นยังไง มันมีความรู้สึกยังไง มันเริ่มต้นยังไง คุณจะต้องรู้ให้แน่ชัดว่า 1. ต้องรู้จักดร.โจ และต้องรู้ว่าการทำสมาธิเนี่ยมันทำให้ชีวิตคุณดีจริงๆ มันทำให้สมองของเรามีสารเคมี ซึ่งทำให้มีปฏิกิริยาเกิดพลังงานและเชื่อมต่อกับเบื้องบน และมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อคุณรู้สองอย่างนี้แล้ว คุณก็ได้มาฝึกฝนเรื่องการทำจักระ ซึ่งการล้างจักระวิธีจักระของคุณล้างยังไง อยู่ในคลิปของพี่วี คุณไปตามหา มันไม่ยาว แต่คุณเอามาฝึก เพราะเราจะต้องรู้ว่าจุดพลังงานในร่างกายของเราเนี่ย เราจะต้องทำยังไง ดีมากๆ ดีใจมากๆ ขอบคุณพี่มากๆที่ติดตามรู้จักดร.โจ แล้วมาเจอคลิปของพี่วี เพราะมันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ย เอาไปพัฒนา และแบ่งปันผู้คน เราเปลี่ยนชีวิตได้ เราเอามาบอกผู้คน และอีกอย่างหนึ่งเราเปลี่ยนชีวิตได้ ถ้าคุณไม่ทำวิดีโอ คุณคอมเมนต์หรือส่งต่อบอกต่อผู้คนว่าเนี่ยดร.โจทำอย่างนี้อย่างนี้ และให้เขาได้รู้จักคลิปของพี่วี เพราะพี่วีเอาประสบการณ์มีหลายคนมากที่เขาไปเรียนรู้แบบของดร.โจ บางคนก็เอามาบอก ทุกคนจะบอก แบ่งปันในรูปแบบของแต่ละคน ซึ่งมีความสุขพี่วีเองก็เอามาบอกมาแบ่งปันในรูปแบบของเรา มันเป็นการสร้างพลังงานในร่างกายของเรา ทำไมพี่วีถึงเอาออกมาบอกฟรีๆ โดยที่ไม่จัดคอร์ส ไม่ทำคอร์ส ไม่จ่ายค่าคอร์สเลย เพราะอะไร 1. พี่วีเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพลังงาน ซึ่ง master บอกมาว่าถ้าเกิดเรา ปรารถนาอะไร เราสามารถทำได้ เราเรียนรู้เราปรารถนาอะไร แล้วเอามาบอกคน เอามาบอกคน คนที่เขาได้รับรู้ เขารับฟังแล้วเขาเข้าใจ แล้วเขาเอาไปฝึกต่อ นั่นคือจักรวาลติดหนี้เรา เราหัวใจของจักรวาลคือยิ่งให้ยิ่งได้ พี่วีเรียนรู้ พี่วีทำ และพี่วีเอามาบอกทุกคน มาบอกทุกคนโดยที่ ไม่ได้กักเลยว่าทำยังไง และเมื่อ หลายคนได้รู้อย่างน้อยๆคุณไปตามหาสิ่งที่พี่วีได้กล่าวมาเหล่านี้ นั่นคือการช่วยคนจักรวาลติดหนี้พี่วีแล้ว นี่คือสิ่งที่เราทำงานให้จักรวาลทำงานให้ เราสามารถออกมาแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ หรือบางคนสามารถแชร์คลิป ก่อนที่แชร์คุณก็สามารถอธิษฐานจิตได้ นี่คือสิ่งที่จะทำให้จักรวาลติดหนี้คุณ เพราะคุณแชร์ให้คนอื่นเขาได้เห็น เขาได้รู้ มันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น พลังงานเหล่านี้มันมองไม่เห็น แต่เรารู้ เราได้สัมผัส เราได้เห็น เราลมเป่า เราไม่ได้เห็นลม แต่เรารู้สึก การที่เราส่งพลังงาน ขึ้นไปตอนเราทำสมาธิ ตอนที่จิตเราว่าง จิตเราสงบ มันจะทำให้ศูนย์พลังงานของจักระอยู่ที่อยู่ตรงหัวของเรา มันเปิดและสามารถจินตนาการภาพที่เราปรารถนาเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ซึ่งเมื่อเช้านี้พี่วีได้ทำสมาธิแบบธรรมดาที่ไม่ได้เอาหูฟังมาใส่ เราก็สามารถตั้งทำสมาธิได้จิตนิ่ง เมื่อจิตนิ่งได้ประมาณสัก 15 นาที พี่วีก็สร้างบทภาพยนตร์ในหัวของตัวเอง จำไว้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำสมาธิแบบไหนก็แล้วแต่ ทันทีที่คุณมีจิตนิ่ง 15-20 นาที แล้วแต่ว่าคุณจะทำสมาธิกี่นาที ถ้าคุณจิตนิ่งแล้ว คุณมีความสุข สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ถ้าฉันลืมตาขึ้น ฉันอยากจะเป็นใครตอนที่ฉันลืมตาขึ้นมา นั่นคือการเริ่มใช้จินตนาการ ใช้บทภาพยนตร์ในหัว จินตนาการอย่างเดียวไม่ได้ การใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล คือจินตนาการในสิ่งที่เราปรารถนา แต่จะให้มันเกิดพลังงาน คุณจะต้องสร้างอารมณ์ความรู้สึก ปั้นมันมีความสุขเหมือนอึ่งอ่างตัวนั้นค่ะ เราต้องปั้นมัน เราต้องขยันขยันฝึก เพื่อจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเขาได้รับรู้เรื่องของความสุข เมื่อเราหลับตาร่างกายเรารับรู้เรื่องความสุข สมองของเราเริ่มมีการจินตนาการมองเห็น แล้วเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งไหนคือเรื่องจริง สิ่งไหนคือเรื่องเท็จ จักรวาล ร่างกายของเราก็เหมือนกับหมาน้อยธรรมดา ที่เราฝึกเขาได้ ฝึกบ่อยๆบ่อยๆเฮ้ยฝึกมีความสุข ฝึกมีความที่เราได้รับสิ่งที่ปรารถนามาแล้ว ฝึกมองเห็นใบหน้าของครอบครัว ฝึกการเห็นความสำเร็จ ฝึกเห็นความมั่งคั่ง ฝึกเห็นสิ่งที่อยู่ตรงเป้าหมายของคุณ ฝึกบ่อยๆ ร่างกายของเรามันเริ่มชิน เฮ้ย มันเริ่มมีความสุข ทีนี้เราจะฝึกง่ายมาก เหมือนเราฝึกจับมือหมาน้อยค่ะ เวลาเราฝึกมันบ่อยๆ ฝึกมันบ่อยๆ ทีนี้มันจะมีความสุขเพราะร่างกายของเรา หัวใจของเรา สมองของเรา และก็นิวรอนของเรา เขาทำงานเชื่อมตรงกัน นั่นแหละค่ะ เมื่อไหร่จักรวาลเห็นและตรงกันล็อกกันกับ สิ่งที่เราปรารถนาเมื่อนั้น คือที่ของเรา เราก็จะได้ในสิ่งที่เราปรารถนาเอง ขอให้คุณฝึก ก่อนอื่นคุณจะต้องฝึกทำให้ตัวเองมีความสุขก่อน และก็ฝึกหาหลักฐานของคนสำเร็จอย่างคนที่เขาพูดเรื่องของดร.โจมา เพื่อที่มาตอกย้ำบอกเลยค่ะว่าลูกศิษย์ของดร.โจในต่างประเทศ คือบางคนนั่งรถวีลแชร์ไปที่ฝึกฝนการทำสมาธิ บางคน 1 ปี 2 ปี 3 ปี หรือบางคน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน ขึ้นอยู่ที่ว่าเขามีความมุ่งมั่นเท่าไหร่ ขึ้นอยู่ที่ว่าเขามีความปรารถนาเท่าไหร่ และขึ้นอยู่ที่ว่าเขาทำบ่อยขนาดไหน ร่างกายเขามันชินขนาดไหน ฉะนั้นมันไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย คุณจะรู้กับใคร คุณจะทำยังไง คุณไปเรียนที่ไหน ถ้าคุณไม่ฝึกฝน มันก็จะไม่ได้ผล คือฝึกให้ร่างกายของเรา เขาชิน ถามหน่อย เราใช้ชีวิตธรรมดาปกติเนี่ยมากี่ปี และเราเพิ่งมาฝึก อย่างน้อยๆคุณต้องฝึก 1 เดือน ฝึก 1 เดือน หรือ 66 วัน หรือ 90 วัน และตอนนี้พี่วีก็คือฝึกไป100 กว่าวันแล้ว มันมีความสุขพี่วีบอกตรงๆเลยว่า มันเป็นสิ่งที่ 4 เดือนกว่าๆ มันทำให้เรามองเห็นความแตกต่างในสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ทุกด้านเลยค่ะทุกคนค่ะ ทุกด้านจริงๆ ฉะนั้นถึงบอกว่าถ้าเราฝึกฝนแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆ บางคน 1 ปี 2 ปี 3 ปี และอยู่กับ การคิดบวก อยู่กับเป้าหมายของตัวเอง ฝึกเมื่อเราฝึกฝนตัวเองแล้วมากพอแล้ว เราจะโกรธไม่เป็น เราจะโมโหไม่เป็น เราจะเกลียดใครไม่เป็น เราจะไม่ไปนินทาใคร เขาพูดมาเราก็แค่ยิ้ม หูเรามันจะดับเอง และ ไม่ในจิตใจของเรา ไม่ในหัวใจของเรา มันจะไม่รู้สึกหดหู่ ห่อเหี่ยว มันจะไม่รู้สึกท้อแท้ เพราะเราเข้าใจ ให้เราฝึกอย่างนี้ค่ะ ฝึกว่าอะไรเกิดขึ้นให้เราเข้าใจ อะไรเกิดขึ้นให้เราเรียนรู้และพัฒนามัน ไม่ใช่กลับไปทำเหมือนเดิม เราจะต้องแยกนะ เพราะไม่เช่นนั้นเราก็จะก้าวไม่หยุดเหมือนเอาทั้งลบทั้งร้าย เพราะเรากำลังฝึกนิวรอนของเรา เรากำลังฝึกสมองของเรา ฉะนั้นขอให้ทุกคนฝึกฝน ฝึกหาความรู้ หา Book for Life ไปเรียนใน YouTube ที่ Book for Life เขาเอาดร.โจมาสัมภาษณ์หรือมาแปล เอาหนังสือของดร.โจมาแปล นี่คือเริ่มต้นที่พี่วีได้รู้จักผู้ชายคนนี้ และได้ฝึกฝน และได้ผลลัพธ์ และเอามาบอกทุกคน มันเป็นสิ่งที่พี่วีบอกจริงๆ ว่าอยากให้หลายๆคนได้รู้จักดร.โจ เพราะพื้นฐานของเราคือคนพุทธ เมื่อคุณได้รู้เรื่องของพระพุทธเจ้า สอนให้เราฝึกสมาธิแล้ว เอาทั้งสองอย่างของดร.โจและของพระพุทธเจ้ามารวมกันเหมือนดร.โจ แล้วฝึก การทำสมาธิไล่ลมพลังงานที่ของเรา พลังงานของเราเมื่อคุณ อยู่ในคลิปทั้งหมดที่พี่วีทำมา บางครั้ง ก็ขอให้ทุกคนไปตามฝึกหา มันไม่มีใครที่จะเอาอย่างเดียวมาป้อนคุณแล้วคุณโต เหมือนข้าวค่ะ เรากินทุกวันทุกวันมันก็โต แต่ถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าการทำสมาธิแบบนี้มันเปลี่ยนชีวิตได้ ขอให้คุณฝึก ฝึกเช้ากลางวันเย็นหรือเวลาไหนก็ได้ที่คุณว่าง บอกจริงๆ พี่วีก็ยังทำ 3-4 ชั่วโมงในทุกๆวัน อย่างน้อยก็คือก่อนนอนและหลังตื่นนอน เพราะมันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเคยชิน ไม่ว่าคุณจะ ช่วงไหน คุณก็สามารถทำได้ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่สุดในโลกเลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ